สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบ้านริมคลองนะคะ ยามเย็นนะคะ คุณแม่โขลกน้ำพริกนะคะ คุณพ่อคั้นขยี้ใบค่ะ แต่ไม่ใช่ใบกระท่อมนะคะ ใบยะนางค่ะ วันนี้เราจะแกงขี้เหล็กค่ะ ใบขี้เหล็กจากบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ คุณแม่รัวครกใหญ่เลยค่ะ นี่
ขี้เหล็กนี่
เราไปดูขี้เหล็กกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นขี้เหล็กที่
คันกับใส่
อันนี้นะคะ เป็นขี้เหล็กที่ต้มไว้แล้วนะคะ แม่บอกว่าขี้เหล็กเนี่ยคือจะไม่ค่อยขมนะคะ จะขมแบบกำลังดีอร่อยนะคะ มันๆหอมๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีนะคะ วันนี้เราจะมีเมนูนี้ด้วยค่ะ ผัดดอกสโหนนะคะ นี่
นู่นต้นตะโหนนู่น
นี่ผัดดอกสโหนนะคะ สโหนก็ไม่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ อยู่ข้างบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกะทิค่ะ หัวกะทินะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นสโหนอยู่ข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกอสโหนทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้ววันนี้น้องก็กำลัง ผัดหมูค่ะ นี่ค่ะ มีดอกแครอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ บ้านเราก็เป็นบ้านสไตล์ บ้านไม้ธรรมดาอยู่ริมคลองนะคะ ก็เลยชื่อช่องบ้านริมคลองนั่นเองนะคะ นี่นะคะ สมาชิกของบ้านเราก็จะมีอยู่4คนนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านนะคะ คุณพ่อก็กำลัง อันนี้ใบยะนางปลูกเองไหมคะพ่อ อันนี้ใบยะนางเราก็เอามาปลูกเองนะคะ
แกงไม่ต้องลงทุนเนี่ย
แล้วก็ ของแบบสดๆอ่ะ น้ำเขียวเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ คุณพ่อเขาก็จะ
คั้นใหม่ทุกมื้อ
คั้นนะคะ คั้นใหม่ทุกมื้อค่ะ เรา ไม่ต้องไปซื้อเองนะคะ เราก็จะได้กินน้ำใบยะนางที่ สดๆธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ นี่ปลูกเอง และนี่ก็คือน้ำพริกที่ เป็นน้ำพริกแกงคั่วนะคะ เราก็ตำเองนะคะ พ่อเขาก็จะใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแกงขี้เหล็กแบบไหนคะพ่อ
สมุนไพรปรุงน้ำพริก
นี่ค่ะ สมุนไพรปรุงน้ำพริกก็ปลูกเองทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
หาตะไคร้ตะไคร้อยู่นี่
พ่อในวันนี้แกงขี้เหล็กแบบไหนใส่น้ำปลาร้าด้วย แบบบ้านพ่ออะ
ใบยะนางใส่น้ำปลาแกง
ใส่น้ำใบยะนางใส
คนอีสานกำแพงเพชร
่น้ำปลาร้าในพริกนะคะ นี่นะคะ
แต่นี้ถ้าภาคกลางเขาจะใส่ปลาย่างใส่ปลาโขกใส่กระชาย แต่อันนี้คนละแบบ
นี่ค่ะ คุณพ่อก็พิถีพิถันกับการคั้นน้ำใบยะนางนะคะ น้ำใบยะนางก็มีประโยชน์นะคะ ทุกคน แล้วก็สร้างรสอูมามิให้กับอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ น้ำเขียวมากค่ะทุกคนคือแบบ
พอขันไหมเนี่ยพอไหม อ่ะยกมา
จะมาผมขายครกเนี่ยผม
น่าจะเกิน
ไม่เอานี่ใส่มาเรื่องจะขี้กากมันลงไอ้กากไอ้นี่มันลง
ไม่ได้ใช้
นี่นะคะ
มันจะหกไปแล้ว
ไม่หกแล้ว
ไม่หก นะคะนี่แต่เราดูน้ำได้เลยค่ะน้ำเขียวมากโอ้โหทุกคน เนี่ยของธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้นะคะคือแบบไม่ค้างคืนนะคะก็จะได้ล้นเลยไหมอ่ะ โอ้ไม่ล้นด้วยนะคะนี่กำลังดี นี่ค่ะ
เอาครกวางเอามือคนเลย
น้ำเขียว
<laughs> เอาอีกน้ำไหม น้ำยังได้อ่ะ
พอแล้ว โหสีน้ำสดมากค่ะ สีเขียวสดเลย อันนี้เพิ่งเด็ดมานะคะ
เอาไหมพอหรือยัง
เดี๋ยวนั่น
นี่ค่ะ
พอไหมอ่ะ
เอาแล้ว
นี่ค่ะผัดหมูเสร็จแล้วทุกคนหูยน่ากินมากค่ะ
เด้งดึงดึงดึง
แล้วผัดใส่ใบยี่หร่าด้วยนะคะทุกคน
เอามาพ่อมา เอาควายมาผัดขนมก่อน
นี่ค่ะผัดใส่ใบยี่หร่าหอมมากอร่อยน่าจะอร่อยเลยอะทุกคน
ควาย
ใบยี่หร่าหรือกะเพราควายนั่นเองนะคะนี่
ควายลุกมาผัด
นี่ค่ะเมนูต่อไปนะคะเป็น ผัดดอกสโหน่น้ำมันหมูนะคะกินกับน้ำพริกนะคะ
เดียวเสร็จเพราะว่าตอนไหนมันร้อนนั่นก็ลูก
อันนี้ผัดกับเตาถ่านหอมมากนะคะ ไม่ใช่ว่าเตาแก๊สแก๊สไม่มีนะคะแต่คือแบบผัดอย่างนี้มันได้ feel กว่ามันหอมมากนี่ค่ะน้ำมันหมู
มีเวลาก็ผัดเตาฟืนมีไม่มีแล้ว
เตาฟืน นี่ค่ะ ใส่น้องใส่น้ำมันหมูไปแล้วนะคะ ใส่ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ดอกสโหน่เก็บมาจากข้างบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะผัด กินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะมันก็จะกระเด็น ตอนนี้นะคะก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะน้องก็จะใส่ดอกสโหน่ไปแล้วค่ะ
พอร้อนได้ที่
โอ้โห เกือบเต็มกระทะเลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะหดเหลือนิดเดียวเองเหี่ยวไม่ใช่หด นี่ค่ะ หอม ดอกสโหน่หอมมากนะคะ แล้วก็หอมเตาฟืนด้วยนะคะเตาถ่าน นี่ค่ะ สุดยอดมาก
เตรียมตัว
นี่โอ้โห
เตรียมตัวยกไปคดคดเอาอย่างที่
ก็จะผัดให้ สลบนิดนึงนะคะแล้วก็
ผัดจะไม่ไหม้เลยหนู
เหลืองๆนิดนึงนะคะนี่
มันมีกลิ่นไหม้หน่อย
หอมมากตอนนี้หอมดอกสโหน่มากค่ะ แล้วก็เหมือนจีในกระทะนะคะ เมนูนี้เรียกข้าวได้เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมมาก นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะจีๆในกระทะนะคะ ให้ดอกสโหน่เขามีความเหลืองๆเกรียมๆนะคะ ก็จะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสโหน่ก็จะเริ่มออกเหลืองๆแล้วนะคะในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนะคะ เพราะว่ามันจะร้อนนี่ค่ะ ทุกคน แล้วก็ตักใส่ชามค่ะ เสียงเวลาโดนกระทะนี่คือแบบ ASMR มาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกสโหน่ผัดน้ำมันหมู มันหมูเจียวนะคะ เป็นน้ำมันแล้วก็มาผัดกับดอกสโหน่หอมมาก นี่ค่ะ แล้วก็มาที่เมนูต่อไปค่ะ เป็นเมนูแกงขี้เหล็กสไตล์พ่อนะคะ พ่อก็จะเริ่มลงมือแล้วค่ะ อันนี้ก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ เพื่อผัดพริกแกงนะคะ ให้มีความเหลืองหอม ใช่ไหมคะพ่อ ตอนนี้พ่อเขาก็บีบน้ำนะคะ จากขี้เหล็ก ที่ต้มไว้นะคะ นี่ค่ะ ขยำน้ำออกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ พ่อเขาก็จะตักพริกแกงที่โขลกเองนะคะ ลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ พริกแกงที่โขลกเองก็จะหอมมาก หอมเครื่องเทศนะคะ ถึงพริกถึงขิงจริงๆเลยนะคะ เครื่องแกงอันนี้ นี่ค่ะ พ่อเขาก็จะ ขูดนะคะ เอาพริกส่วนที่แบบติดครกนะคะ ไปผัดให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยทุกคนหอมมากค่ะ กลิ่นพริกแกง อันนี้ก็นะคะ ล้างน้ำกั่วครกนะคะ กลิ่นพริกหอมมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวิวบ้านเราตอนนี้กี่โมงแล้วหยก
ทุ่มแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มนะคะ วิวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> พอข้างนอกอาจจะเริ่มมืดแล้วนะคะ ก็กล้องก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่นะคะพ่อก็ผัดพริกแกงนะคะ ให้มีสีเหลืองนะคะ หอมๆเลยนะคะ
ตามติดมือ
นี่ค่ะ
แกงอีสานจำไว้นะปะเขาแกงอย่างนี้
ผัดตอนนี้พริกแกงหอมมากนะคะ จากนั้นก็เทน้ำนะคะ ก้นครกลงไปนะคะ ที่
น้ำล้างครก
เราน้ำล้างครกนะคะ นี่ค่ะ อือหือ จากนั้นคนๆนะคะ
เราจะขึ้น
จากนั้นทำใส่อะไรต่อคะพ่อ
ใส่น้ำกะทิ
จากนั้นใส่น้ำกะทินะคะ อันนี้น้ำหัวหรือน้ำหางคะ หรือหัวหางรวมกันเลย
หัว
น้ำหัวนะคะ
ใส่เลย
เทเลยค่ะ เข้มข้นมากทุกคน หัวกะทิล้วนๆค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ หัวกะทิล้วนๆเลยนะคะ จะเข้มข้นมันนัวนะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำแกงก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบขี้เหล็กที่เราต้มนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้พ่อเขาก็จะมีการขยำคั้นน้ำออกไปนิดนึงนะคะ ใส่ขี้เหล็กไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ พ่อเขาก็จะคนนะคะ นี่ค่ะ ให้เข้ากันนะคะ นี่ ทุกคนน่ากินมากค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อน้ำเริ่มงวดได้ที่นะคะ พ่อเขาก็จะคนสักรอบนึงแล้วก็จะเติม นี่ค่ะ น้ำใบยะนางนะคะ ที่เราคั้นสดๆเลยนะคะ น้ำเขียวมาก
สุนัขวุ่นวายไปหน่อย เติมไปหมดเลยชอบกิน
น้ำใบยะนางช่วยอะไรได้บ้างคะพ่อ
เป็นยาเย็น
เป็นยาเย็นนะคะ ช่วยในการ
กินดิบๆไม่ต้องทำแกงสดหวบหวบไปเลย
หวบด้วยนะคะ เนี่ย ใส่ขี้เหล็กแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
จิ้มพอเดือดก็ปิดไฟได้แล้วไม่ต้องเคี่ยว
อันนี้ก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าในน้ำพริกที่เราโขลกอะค่ะ เราก็ใส่เกลือแล้วก็กะปิแล้วก็น้ำปลาร้าแล้วนะคะ ก็จะออกเค็มๆไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางก็จะช่วยเสริมรสอูมามินะคะ อันนี้เราก็จะปิดฝาไว้ให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กของเรานะคะ นี่ค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน